ก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง S W A M นะครับ วันนี้ก็จะมาจีบสาวในโซนฟรีสไตล์เนาะพร้อมแจกวาร์ปเฟซนะครับเฟซสาวนะครับทุกคนก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับ แล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ผมเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ทุกคน โอเคครับ ก็ไปดูคลิปกันเลย โอเคนะครับคนดูก่อนที่เราจะไปจีบสาวนะเราต้องมี skin ปืนเท่ๆเนาะเราต้องแต่งตัวเท่ๆก่อน ตอนนี้เราแต่งตัวเท่เสร็จแล้วนะใช่ไหมเราจะเอา skin ปืนเท่ๆแล้วก็คาตานะไปนะครับ เพื่อสาวจะได้ไม่ทิ้งเรานะครับ เออเขาเห็นว่าเราเท่ไงเออเนี่ยแต่งตัวเท่ยังไงเขาก็ไม่ทิ้งเรานะครับ โอเคไปเริ่มการจีบกันเลย ก็ขออภัยทางด้านแป้นพิมพ์นะครับ เนื่องจากโทรศัพท์มือถือไม่ค่อยดีนะครับ แป้นพิมพ์ก็เลยมีปัญหานะครับ คุณภาพคลิปก็ได้แค่นี้นะครับ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ โอเค ทุกคนเราได้สาวแล้วนะทุกคน เราก็จะให้ดอกไม้เขานะครับ นี่
โอ้ยกูหัวร้อนกับมึงและ
โอเคครับทุกคน โอ้โหมีสาววิ่งมาด้วย ผมไม่ต้องไปหาเลย นี่ให้หัวใจไปก่อนนะเออเป็นการมอดเราต้องให้หัวใจไปก่อนเออย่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 อ นี่ให้หัวใจเรียบร้อยอุ้ยมีแฟนยังคะโอ้โหมาจีบผมด้วยเดี๋ยวผมก็จะคุยกับเขานะครับ พร้อมกับขอชื่อเฟซเขานะครับ ทุกคน ยังงับ เออส่งไป ยังงับ น่ารักอ่ะเออส่งไป นี่เป็นการม่อนะครับ ทุกคน รอดูว่าเขาจะตอบยังไงนะครับอ้าวแล้วคู่นี้มาทำอะไรกันเนี่ย
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
ทุกคนอันนี้คู่นี้เข้ามาเป็นคู่นะครับ ขอเฟซ งับเออส่งไปเลย โอเคเขา add ผมมาแล้วนะครับ ทุกคนแล้วผมก็รับ add แล้วนะครับ แต่เขายังไม่ตอบชื่อเฟซผมนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเฟซเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเขาจะให้ผมนะครับเฟซหน่อยงับเออส่งไปอีก เราจะขอแล้วก็จนกว่าเขาจะให้นะครับ ทุกคนเฟซหน่อยงับเอาอีกรอบเผื่อเขาให้ทุกคน เฟซหน่อยโอเคผมขอเฟซเขาแล้วนะครับทุกคน ชื่ออะไรคะ เออนี่ประมาณนี้ อายุเขาถามอายุผมอ่ะทุกคนผมจะตอบเขาแบบสิบเจ็ด นะครับผมจะตอบตามจริงเลยนะครับทุกคน เฮ้ยสิบหกว่ะทุกคนโอ้โหไม่ถือว่าเด็กนะทุกคนตำรวจไม่บุกบ้านนะครับ ทุกคนสิบหกก็ต่างกันแค่ปีเดียวนะครับ ก็โอเคนะครับทุกคนผมก็หาเห็นแล้วนะครับสำหรับสำคัญเมื่อจำเป็นนะครับก็ให้ชื่อเฟซผมมาเนาะผมก็ มาเห็นคนนี้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะใช่หรือไม่นะครับ ทุกคนเพราะชื่อเฟซแบบนี้มันมีหลายคนมากนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมก็จะให้ทุกคนไว้นะครับเพราะเขาบอกชื่อเฟซชื่อนี้เนาะอาจจะเป็นคนนี้ก็ได้นะครับ ทุกคน โอเค ผมก็จะให้ลิงก์ทุกคนนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามชมคลิปใหม่นะครับ ผมก็จะ มาจีบสาวแล้วก็ พร้อมแจกวาร์ปเองนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ